สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ สาขางานอาหารและโภชนาการวิทยาลัยสารพัดช่างสุรินทร์ค่ะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูค่ะ คุณครูเฟิร์น นางสาว Pannita Silakul
ค่ะครูปาค่ะนางสาวอาริยานิยมชาติค่ะ
ก็ตอนนี้นะคะก็จะเข้าสู่ชั่วโมงสุดท้ายนะคะสำหรับการเรียนในหน่วยที่สามค่ะ ผลิตภัณฑ์เบเกอรี่ประเภทคุกกี้ค่ะ
ค่ะชั่วโมงสุดท้ายนะคะเราก็จะมาถึงตัวคุกกี้ประเภทสุดท้ายแล้วนะคะประเภทสุดท้ายนะคะก็เป็นคุกกี้ไข่นะคะหรือคุกกี้ที่ทำจากส่วนผสมของนะคะวันนี้เราก็เลือกตัวคุกกี้เมอแรงนะคะมาให้นักเรียนได้
ค่ะ
เรียนกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูอัตราส่วนผสมนะคะของคุก คุกกี้เมอแรงกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างส่วนผสมนะคะในการทำคุกกี้เมอแรงนะคะก็จะมีไข่ขาวนะคะหนึ่งร้อยกรัมค่ะน้ำตาลทรายนะคะหนึ่งร้อยสามสิบกรัมค่ะ cream of tartar นะคะหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะแล้วก็สีผสมอาหารนะคะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ชอบนะคะ
ค่ะ
ค่ะในส่วนผสมตัวคุกกี้ตัวสุดท้ายนี้นะคะจะมีผสมจะเห็นว่าไม่มีส่วนผสมของแป้งเลยนะคะครูเฟิร์นตัวนี้นะคะจะเป็นคุกกี้ที่เอ่อเรียกได้ว่า
ใช่ค่ะ
เป็นการลดน้ำหนัก
ได้
ก็ได้นะคะแต่ก็ยังมีความหวานเนาะนิดนึงนะคะจะเป็นคุกกี้ที่มีส่วนผสมของไข่ขาวนะคะเป็นหลักนะคะตัวนี้จะขึ้นฟูด้วยตัวไข่ขาวเป็นโครงสร้างหลักนะคะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
เพิ่มตัวโครงสร้างที่ให้มันมีความเข้มแข็งแรงยิ่งขึ้นด้วยตัวน้ำตาลทรายนะคะ ตัวนี้เหมาะกับผู้ป่วยที่ไม่ไม่ต้องทานตัวไขมันใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ หรือว่าเอ่อใช่ค่ะ ผู้ป่วยที่ไม่ต้องการไขมันจากไข่แดงอย่างนี้นะคะเราก็จะใช้ในส่วนของไข่ขาวที่มีในส่วนของโปรตีนค่อนข้างสูง
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นโปรตีนที่ดีนะคะ ที่เกิดขึ้นในธรรมชาติค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะไปดูในส่วนของขั้นตอนวิธีการทำขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะในส่วนต่อไปนะคะก็จะเป็นส่วนของการผสมคุกกี้เมอแรงนะคะเราจะใช้หัวตีตะกร้อนะคะตัวหัวตัวหัวตีตะกร้อนะคะจะมีคุณสมบัติที่ดึงอากาศนะคะเข้าไป ในส่วนผสมนะคะเราต้องการให้ไข่ของเรามันมีความฟูนะคะให้ให้คุกกี้ของเรามันมีความฟู ต้องการให้อากาศมันเข้าไปสร้างตัวโครงสร้างให้ตัวคุกกี้ของเรานะคะเราจึงใช้ตัวหัวตีตะกร้อตัวนี้นะคะ ค่ะ จะนำมาใส่ในส่วนตัวเครื่องผสมของเราเลยนะคะจากนั้นนะคะเราก็จะใส่ ตัวส่วนผสมของ ไข่ขาวลงไปนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะก็จะใส่ตัว cream of tartar ลงไปนะคะ ตัว cream of tartar นะคะจะเป็นตัวที่ทำให้ตัวไข่ขาวมีความแข็งแรงยิ่งขึ้นนะคะเป็นตัวสารเสริมนะคะที่ทำให้ตัวไข่ขาวมีโครงสร้างที่แข็งแรงนะคะ ทรงตัวได้ดีนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะตีนะคะด้วย speed กลางนะคะให้มันขึ้นฟองก่อนตัวคุกกี้ไข่ขาวนะคะเราจะตีจนกว่าเขาจะตั้งยอดนะคะลักษณะการเช็คว่าตัวคุกกี้ไข่ขาวได้ที่หรือยังตั้งยอดยังไงนะคะให้เรานำพายนะคะมาตะล่อมนะคะก่อนอื่นเราก็จะปาดตัวที่เป็นฟองด้านข้างผสมเข้ากันให้มันเข้ากันก่อนนะคะเสร็จแล้วนะคะก็จะยกขึ้นมานะคะจะดูตัวนี้นะคะว่าตัวคุกกี้ได้ที่หรือยังเขาจะตั้งยอดประมาณให้มันยอดแข็งกว่านี้นิดนึงนะคะ อีกประมาณ หนึ่งนาทีถึงสองนาทีค่ะตัวนี้ยังไม่ได้ที่นะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ตัวเนื้อไข่ขาวของเรานะคะ ก็จะเป็นครีมโฟมที่เนียนมากเลยนะคะครูเฟิร์นไม่เห็นฟองอากาศเลยนะคะ
ค่ะ
มันจะเนียนแบบนี้นะคะแสดงว่าตัวไข่ขาวของเรานะคะ
ค่ะ
ตัวเมอแรงของเรานะคะ ได้ที่แล้วนะคะ วิธีการดูอีกนี่ค่ะ
กดตั้งยอดเลย
เขาจะตั้งยอดแบบนี้นะคะ แสดงว่าตัวคุกกี้เมอแรงของเราได้ที่แล้วค่ะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปสู่ขั้นตอนการขึ้นรูปเลยค่ะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาขึ้นรูปตัวคุกกี้เมอแรงของเราค่ะ เราก็จะใช้ตัวถุงบีบนะคะ แล้วก็หัวบีบนะคะ สามารถเลือกใช้ได้เป็นหัวบีบหลายๆหัวได้นะคะ สามารถเลือกได้หลายแบบ ตัวนี้เราจะใช้เป็นหัวบีบเม็ดมะยมนะคะ
ค่ะ
เป็นขนาดที่ใหญ่ที่สุดนะคะ เราต้องการคุกกี้เมอแรงของเราชิ้นใหญ่นะคะเราไม่ได้ทำชิ้นเล็กวันนี้นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการบีบเลยค่ะ ค่ะ ตัวนี้นะคะ เราก็จะ กดตัวคุกกี้นะคะ ลงไปเลยค่ะ
เวลากดกดแช่สักเล็กน้อยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ กดแช่สักนิดนึงนะคะ
ให้ ค่ะ
แล้วก็เว้นระยะห่างของช่องไฟเหมือนเดิมนะคะ เพื่อที่จะให้ตัว อุณหภูมิที่อยู่ในเตาหรือไฟที่อยู่ในเตานะคะ มันกระจายไปทั่ว ตัวคุกกี้ของเรานะคะ ตัวนี้นะคะ เราก็จะตกแต่งด้วยตัว เม็ดอัลมอนด์นะคะ ใส่เลยค่ะ แต่งไปเลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะผสมสีผสมอาหารก็ได้นะคะ เพื่อที่จะให้ตัวคุกกี้เมอแรงของเรามีสีสันนะคะ นอกจากสีขาวแล้วเราอาจจะใส่สีผสมอาหารสีอื่นๆใส่เข้าไปก็ได้นะคะ ให้มันมีสีสันที่สวยงามค่ะ เราก็จะบีบไปเรื่อยๆนะคะ หมดถาด เสร็จจากนี้นะคะ เราก็จะนำเข้าเตาอบนะคะ อบไฟ อุณหภูมิ หนึ่งร้อย องศานะคะ ตัวคุกกี้ชนิดนี้นะคะ เราจะอบไฟอ่อนที่สุดนะคะ กว่าชนิดอื่นนะคะ จะเห็นว่าประเภท
ที่ผ่านมาทั้งสี่ประเภทค่ะ
สี่ประเภทที่ผ่านมาใช่ค่ะเราจะใช้เตาจะใช้อุณหภูมิอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบองศาใช่ไหมคะแต่ตัวนี้นะคะเราจะใช้อุณหภูมิอยู่ที่หนึ่งร้อยองศานะคะเพราะว่าอะไรเพราะตัวไข่อะค่ะมัน
ค่ะ
มันจะมีไม่มีส่วนผสมของแป้งนะคะ
ค่ะ
มันจะทำให้ตัวขนมของเรามันไหม้เร็วนะคะเราจะใช้อุณหภูมิที่
อ่อน
อ่อนค่ะในการอบนะคะเดี๋ยวหลังจากนี้ไปนะคะเดี๋ยวครูจะขอบีบให้เสร็จแล้วค่ะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปในการนำเข้าเตาอบค่ะ การขึ้นรูปเสร็จแล้วนะคะเราก็จะนำเข้าเตาอบนะคะด้วยอุณหภูมิหนึ่งร้อยองศานะคะ ตัวนี้เราก็จะอบไฟอ่อนไปเรื่อยๆนะคะ จะใช้ระยะเวลาในการอบประมาณ สามสิบถึงหนึ่งชั่วโมงนะคะ ขึ้นอยู่กับตัว ปริมาณของตัว ไข่ขาวที่เราหยอดไปด้วยนะคะเราก็จะตั้งไว้สักประมาณ สี่สิบ นาทีก่อนนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามารอดูกันต่อไปว่าตัวคุกกี้ เมอแรงนะคะสุกออกมาแล้วจะหน้าตาจะเป็นยังไงตัวคุกกี้เมอแรงนะคะหลังจากที่เราอบด้วยอุณหภูมิไฟหนึ่งร้อยองศานะคะเป็นเวลาประมาณ สี่สิบถึงหนึ่งชั่วโมงนะคะตอนนี้คุกกี้ของเราก็ได้ที่แล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูว่า ยังไงนะคะ ตัวนี้คุกกี้ของเราก็กรอบได้ที่แล้วนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะไป สู่ขั้นตอนการพักนะคะแล้วก็เก็บตัวคุกกี้นะคะ
ค่ะตัวนี้นะคะก็จะเป็นคุกกี้เมอแรงนะคะที่เราทำการอบจนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็พักให้เย็น
ค่ะตัวนี้นะคะจะเห็นได้ว่าใช้เวลาในการอบนานมากนะคะแล้วก็ใช้อุณหภูมิในการอบที่
ค่ะ
ต่ำนะคะอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยองศานะคะและใช้ระยะเวลาในการอบประมาณหนึ่งชั่วโมงเลยนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ ลดน้ำหนักนะคะเพราะว่าในส่วนผสมของตัวคุกกี้เมอแรงนะคะจะไม่มีส่วนผสมของแป้งเลยนะคะ ทานง่ายค่ะตัวนี้
ตัวนี้นะคะเนื้อสัมผัสเมื่อทานไปในปากนะคะก็จะละลายเลยค่ะ
นะคะ ค่ะ ค่ะสำหรับคอร์สเรียนนะคะในการเรียนหลักสูตรคุกกี้นะคะ
ค่ะในส่วนของหน่วยที่สามนะคะผลิตภัณฑ์เบเกอรี่ประเภทนะคะตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของคุกกี้ตัวสุดท้ายประเภทสุดท้ายนะคะที่
บท ใช่ค่ะ ประเภทสุดท้ายตัวสุดท้าย
นักเรียนจะสามารถทำการศึกษาผ่านทางออนไลน์ได้ค่ะ
ค่ะ
ส่วนถ้าสมมุตินักเรียนคนใดนะคะที่มีข้อสอบถามเพิ่มเติมหรือมีปัญหาตรงไหนติดขัดนะคะสามารถติดต่อผ่านมาทางคุณครูได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะครูและครูปลานะคะขอลาไปก่อนแล้วก็พบกับเราในหน่วยการเรียนต่อไปได้เลยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ